ไม่มีหรอกเจ้าเลย
ได้
เจ้าดาลีไม่มีหรอก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม ไอเดมอนทีวีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็มาเล่น ก็มากับอยู่กับไอดีใหม่นะครับ ที่ซื้อมา 430 บาท ทุกคนว่าคุ้มไหม ถ้าคุ้มพิมพ์คอมเมนต์ว่าคุ้มไว้ ไม่คุ้ม พิมพ์ว่าไม่คุ้มนะครับ โอเคนะ โอเคไหม นะจ๊ะทุกคนเนาะ
แค่มันกว่า
แล้วก็ เพจซื้อขาย เฟซใครวะนะไม่รู้ นะครับ ก็เข้ามาอยู่หน้าล็อบบี้นะครับ
ว่าแล้วพี่ไอ
เราจะไปรีวิวชุดก่อนนะทุกคน นะครับ เราจะไปรีวิวชุดก่อนนะ
มาดิ
รีวิวชุดก่อน รีวิวชุดก่อน ยังไปห้องแลบก่อน ไปดูสมุด มีสมุดสักอันไหม ผู้เทมเพลตอันเดียวเลย โอเค ผู้เทมเพลตเป็นน่าจะเป็นของแจกฟรี ซื้อมา 430 บาทนะจ๊ะ
ตั้งแต่แก่แล้ว
430 บาทนะจ๊ะ โอเคนะครับ งั้นเราไปรีวิวที่ชุดกันเลย มาชุดครบชุดก็มีอยู่ 6 ชุดนะครับ มีฉลาม ขับรถตอร์ปิโด ไปทั่วนะครับโอเคนะ ก็มีตามนี้นะครับ ชุดปกติ มาดูที่หมวกกันเลยนะครับ หมวกเป็นหมวกเป็ดนะครับ999เอ้ยไม่ใช่ นะครับ หมวกก็จะมีอยู่ที่160ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ต้องการอันนี้อีก
มั้งนะแม่ก็เอาแต่ผู้ชายก่อน
ต้องการ 93
นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ฉันจะเลื่อนช้าๆหมวกไม่ก็เยอะนะทุกคน คือตรงผมมันเท่เกินไป
หน้าตาดีกว่า
ของผู้หญิงได้เยอะนะทุกคนดูดิ เนาะก็มาดูที่ผ้าปิดปากครับ มีหนวดเขาสีขาวนะครับ หน้าลิงเหมือนไอคีตันนะครับ ผ้าปิดปากนะครับ
ไอ้
หน้ากากตัวนี้นะครับ ของอันนี้น่าสนนะครับ ปักหมุดไว้เลยครับ หัวกะโหลกครับ หัว แมงหมี่ครับ ครบชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น หน้าแก่นิดนึงนะครับ เหมือนคีตันเลยนะครับ ก็มีตามนี้นะครับ ว่าโจ๊กเกอร์แลบลิ้นไปเลยเลย เฮ้ย หน้ากากตัวนี้มีได้ไง โอ้แม่งเท่ว่ะ ได้ เอ้ยลืมดูเวลว่ะ ไม่ดูแล้วเนี่ยกาก หน้าซอมบงซอมบี้หน้ากระตงกระต่ายหน้ากวาง หน้าบักอือ นะครับ ก็มีอยู่105หน้านะครับก็ตามนี้เลยครับต้องนั้นเป็นของผู้หญิงนะครับ มาที่ตาครับตามีตัวนี้ครับโอ้ยไอ้เหี้ยบัง อันนี้มันบังอ๋อ รู้จักแฟชั่นซะแล้ว เฮ้ยตามีตานี่นี่นี่อะเดอะเดเดเด ใส่ตัวนี้ดิสุดแล้ว มาดูเสื้อครับเสื้อมี343นะครับเป็นเสื้อแรงเก่าครับผม เสื้อยาวซีซั่น S5 ซีซั่น S5 นะครับ เสื้อบอลเบอร์10คอเต่า คอเต่าดำ เสื้อกล้ามสีขาวไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าตอนนี้ ก็เสื้อก็เลื่อนดูเรื่อยๆเลย มีกล้ามตัวนี้นะครับ เสื้อแดงๆเสื้อแดงๆนะครับ เสื้อลังโก อันนี้ก็เสื้อลังโก เสื้อลังโกครับเสื้อลังโก นะครับ ซีซั่น13เอยซีซั่น8อันนี้ซีซั่น12อันนี้น่าจะ14อันนี้ละ15อันนี้ก็น่าจะ17นะครับก็ไล่เรื่อยไป เนาะอันนี้ก็เสื้อแรงโกเหมือนกันเนี่ย ซีซั่น9นะครับซีซั่น9เสื้อตัวนี้ซีซั่น9มีเสื้อแรงโกอีกไหม ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะทุกคนก็คือแบบว่า เสื้อก็มีไม่เยอะหรอก อันนี้ซีซั่น S6 เนี่ย S6 S6 ซีซั่น6ครับซีซั่น6เสื้อบอลเบอร์10บราซิล หมดแล้วนะครับก็เป็นของผู้หญิง ล้วนๆเลยนะครับของผู้หญิงล้วนๆเลยนะครับ ร้านนี้ไม่รู้ว่าจะขายหรือเปล่าดูก่อนนะครับทุกคน มาอยู่ที่กางเกงครับกางเกงมี206ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆโดยวาสนา เท้ามี172มีเท้าเปล่า รองเท้าแตะ มีค่อยเยอะหรอก คือผมกำลังขายรหัสผมอยู่ที่ 2,000 นะครับ รหัสที่ว่าซื้อมา 1,000 บาท ตอนนี้ขยับเป็น 2,000 นะครับ ลดได้แค่ 200 แต่ 1,800 นะครับ มาดูที่กระเป๋าคอลเลคชันเลยนะครับ เป็นกระเป๋าตัวนี้ กระเป๋ามี 74 ไม่ต้องดู อันนี้มี 58 ล่ม รถนั่ง แอร์บอร์ด มาดูที่ท่าทางกันดีกว่า ท่าทางมี 49 ครับ กินชาอร่อย อร่อยอร่อย ถ้าถ่ายลงถ่ายรูป มีหมด ครบจบที่ตุนะครับ ท่าทางพิเศษไม่มี รถสปอร์ต มีรถสปอร์ตครับ ใช่ครับ อันนี้แหละมีสแต็ก เราก็มีตามนี้เลยนะครับ อื่นๆก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่ออยู่ 4 ใบ เลยนะจ๊ะ 4 ใบ นะครับ ก็ไปรีวิวปืนกันต่อเลยทุกคน ก็มาเปิดใบ M4 ของแจกฟรีล้วนๆ เอ้ย มันก็มีตัวนี้นี่หว่า มันทำไมไม่สวมใส่ไปเลยวะ เนาะทุกคน AK AK AK
โอ้ควย
สกานะครับ กอซ่า ฟาร์มา XM8 ปืนตู้อีโว ไรเฟิลซุ่มยิง มีตามนี้นะครับ มีวูดแทเกอร์ ถาวร damage 2แม่นยำ 1 ลด magazine นะคะ ปืนกล ไม่มีอะไรมาก อยู่ที่ปืนกลมือนะครับ UMP ไฟ ของฟรีเยอะแยะ MP แดงมีด้วยนะ ของในตำนาน MP5 เป็นอัพเวล 2 แล้วครับ damage 1นะครับ VS MP40 ทอมซุงทอมสัน มาดูที่ลูกซองครับ อันนี้มีลูกซองกะโหลกธรรมดา นี่ใส่ damage 2เลยเหรอ ไม่มีอัตราการยิงเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไร มาดูที่ซองควงครับ
คอควย
ดีแท็กวะเนี่ย น่าจะดีแท็กแล้วแหละนะครับ วงแปดนงแปดนัดมาดูที่ sniper ครับ sniper เป็น ผีเสื้อครับ คา98บอลลงบาเลต ปืนนี้ถาวรอาวงอาเว ไม่มีเลย มีสรุปว่ามีอาเวลบอกเดียวนะทุกคน เนาะ ดูที่กระทงกระทะ วงมีด คาตนงคาตนะมี2อันของเจฟรีหมัดไม่มีโนโน ระเบิดมี31ไอวอลมี20ลูก อื่นๆมีแค่ M79 2นัด 7K รวมทั้งหมดกระบอกปืนที่มี243กระบอกนะครับ ก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็คุ้มค่ากับราคา 430 บาทนะครับ คุ้มตั้งแต่ชุดแล้ว อันนี้น่าจะในชุดไปหน่อยนะครับ เนาะก็มีแค่นี้แหละครับ ทุกคนก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ไปแล้ว บ๊ายบาย กดนงกดในเบบีกุ๊ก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 